สวัสดีครับ ผม Lonely Dogg นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Burger and Frights Fright ที่แปลว่าตกใจนะครับ เอ่อ เกมนี้เราจะรับบทเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งทำงานร้านเบอร์เกอร์ และต้องขี่จักรยานกลับบ้านผ่านป่าที่มันมืดๆนะครับ จะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เออมันบอกว่านี่ก็สายแล้วฉันควรจะกลับบ้าน ข้างล่างนี้ก็เป็นสอนวิธีเล่นนะครับ A W S D บังคับ เมาส์คือการดูทิศทาง โอเค ไป เดินไปอ้าวโอ้ย อ๋อ เริ่มเลยเหรอ โอเค มา เอาแล้ว ก็เอาแล้ว โอ้โหกันนี้เลยเหรอ Burger and Fight โอ้โห มีข้างขวามือมีหุ่นไล่กาด้วยเมื่อกี้ครับ น่ากลัวมาก และทางกลับบ้านแบบว่าโดดเดี่ยววังเวงมากครับ มีแค่แสงไฟจากเสาไฟฟ้าเท่านั้น รถมานะครับ เมื่อกี้มีคนขับรถผ่าน เราปั่นจักรยานอยู่นะครับ อ๋อ เหมือนเรามีถุงเบอร์เกอร์ด้วย เหมือนจะไปส่งเบอร์เกอร์ไหม หรือเอากลับไปกินบ้าน น่าจะเอากลับไปกินบ้านนะ เพราะแบบบอกว่าสายแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะครับ มีจักรยาน ล้มอยู่ข้างหน้า ไม่รู้จักรยานใครนะครับ แล้วก็ปั่นไปต่อนะครับ เพราะว่ามันมันลงจากจักรยานไม่ได้ครับ กดลงไม่ได้ ต้องปั่นไปเรื่อยๆ โอ้ยเอ้ย อะไรวะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้อะไรอ่ะ คนแบบปั่นจักรยานหรือคนเดินวะ เฮ้ย อ้าว เฮดอะไรอ่ะ มัน เมื่อกี้ head home ฉันควรไปที่บ้าน แต่ตอนนี้ไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ คำมันเขียนแบบเพี้ยนเพี้ยน ตายเหรอเมื่อกี้ เอาใหม่นะ นี่อะไรอ่ะ น่าจะกลับทางเดิมนะครับ หุ่นไล่กาตัวเดิมเนี่ย เนี่ย ข้างหน้าถ้าเหมือนเดิมก็คือจะเจอคนขับรถมาครับ เลน ตรงข้ามเรามีขับคนขับรถมา เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันมืดมืด เนี่ย เดิมเลย คนเดิมเลย เหมือนเมื่อกี้เป๊ะ เรายังคงปั่นต่อไปครับต่อไปน่าจะเจอจักรยานล้มใช่ไหม นี่ไง มีเลือดแล้วครับรอบนี้ เลือดไหลตามทางเลยครับ โอ้ย ผู้หญิงนะครับเลือดเต็มขาเลยเมื่อกี้ jump scare ไหมเนี่ย ตรงนี้ครับ ที่ผู้หญิงเดินหายไปในตอนแรกใช่ไหม มัน มืดแล้ว อ่า เริ่มแบบ คำประโยคเดิมนะครับแต่ตัวหนังสือแบบบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว โอ้แล้วภาพแบบว่ามืดมนมากรอบนี้ เหมือนเรากลับบ้านทางเดิมซ้ำๆนะครับแล้วก็แบบ เจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆแล้วมันยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่อกี้เราได้เห็นแบบว่าผู้หญิงคนนั้น จริงๆเลยนะครับ รอบนี้น่าจะได้เห็นชัดกว่าเดิม ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะ โอ้ย หุ่นไล่กามันใกล้ขึ้นครับ มันมาใกล้กว่าเดิมตอนแรกมันอยู่ไกลขอบถนนมากเลยอะ ไปต่อจะเจออะไร เจอคนขับรถมา เสียงเคาะอะไรอุ้ย ลุงแม่งเอาหัวโขกพวงมาลัยรัวๆเลยอะ อย่างหลอนน่ะ รอบนี้ไม่ปกตินะครับ โอ้โหหนักอึ้งมากรอบนี้เลือดนองเต็มพื้นเลย โอ้ยเสียงอะไรอะ เสียงรถไฟอะ ไปไม่ได้นะครับ รถไฟมาพอดีเฮ้ยหรือว่าผู้หญิงคนนั้น จะขี่จักรยานมาแล้วโดนรถไฟชน เราผมผมกดกดเออ เออ เออ ขอผมมาดีอย่าทำอะไรผมเลย ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เราแล้วครับแล้วเราไปไม่ได้ครับรถติดรถไฟครับ โอ้โหหน้าอย่างหลอน หายไปแล้วครับ โอ้โห ขบวนรถไฟมีแต่เลือดทั้งนั้นเลยครับ อ้า เอ้าเราผลักเหรอ ต้องหลบ อ๋อเราต้องหลบครับ ต้นไม้ด้วย โหเราต้องหนีผีด้วยครับ ปุ้ย โหหลบต้นไม้ด้วย พยายามขับเลนกลางว้ายมันคานมาด้วยว่ะ ถึงอย่างเดียวหุย อุ้ย เราต้องคอยหลบครับ โอ้ทั้งต้นไม้ทั้งผีเลยว่ะ โอ้ย เฮ้ยทำไมมัน ยาวไกลเช่นนี้ทางกลับบ้านเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย อ้า อย่าหลอกหลอนกูเลย โอ้ นี่มึงต้องกลับบ้านอย่างนี้ทุกวันเลยปะวะเนี่ย I should head home แต่กลับหัวนะครับรอบนี้ โอ้ยทอโอเบอร์เกอร์เปื้อนเลือดด้วย โอ้และซาวแบบบิ้วมากรอบนี้ จะเจออะไรที่มันหนักกว่าเดิมไหม หนักไม่พอแล้วเนี่ย โอ้นี่สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็น รูปแบบมึนงงแล้วครับวงวงแล้ว ไอ้นี่อย่าบอกก็เจอหุ่นไล่กา ไอ้เหี้ยมอน แม่งวิ่งตามจักรยาน โอ้โหลุง ลุงตายแล้วนะครับ กูจะเจออะไรอีกไหมเนี่ยกูกลับบ้านดีๆเธอ โอ้ย จักรยานหายไปแล้วเหลือแต่รอยเลือด โอ้ยมันขับแข่งกูโอ้ยเล่นท่ายาก โอ้จากกลัวเป็นขำแล้วเนี่ย ผ่านรางรถไฟมาแล้วครับ โอ้นี่อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อุโมงค์เหรอ เงียบแล้วครับเสียงเพลงเงียบแล้ว สะพานอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มืดมากครับผมมองไม่เห็นนะมีอะไรสักขาวๆไม่รู้ครับ ดวงตา เหมือนหัวกะโหลกอะมองเราอยู่ทั้งสองข้างทางเลยครับ แต่เราต้องไปต่อไม่รู้ไปไหน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรถมา เฮ้ยรถลุง โอ้โห รถลุงแม่งเป็นปีศาจแล้วครับแดงเถือกเลยทีนี้ จะแดกเราแล้ว ปั่นเร็วกว่านี้ได้ไหมเพื่อน มันไล่ตูดมาแล้วเนี่ย โอ้ทางข้างหน้าเป็นทางกำลังก่อสร้างนะครับลงต้องหลบด้วย อือ ลุงโอ้โหโอ้ย อย่ามัวมาเสียสมาธิกับลุงต้องตั้งใจมองทาง ซ้ายขวา โอ้ย ทำไมสะพานมันยาวจังวะ อืมอืม แล้วรถลุงแม่งไม่ตกเหรอวะ อ่ารถเก่งแท้ๆลุงหืมลุงแม่งขับ ขับชำนาญด้วย จักรยานยังลำบากเลยรถเก่งไปได้ชิวๆเฉยกูงง โอ้โหย โอ้ยในที่สุดก็รอดครับ เกือบตายรถลุงหายไปแล้ว โอ้ยจบแล้วใช่ไหม ยัง มืดอีกแล้วนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ มัน เบอร์เบอร์นะครับ ตัวหนังสือเบอร์เบอร์ มันก็คงไม่แปลกหรอกครับแม่งเบอร์ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่รู้คืออะไร อันเนี้ยน่าจะเซอร์ไพรส์กูอีกเนี่ยตรงเนี้ย ผมกลัวตรงนี้มากเลยอะ อะไรอะ อุโมงค์เหรอสัญลักษณ์อุโมงค์วะ หุ่นไล่กาแม่งหายไปไม่รู้จะโผล่มาไหน โอ้ยมองตามด้วยครับ ทำไมกูขับช้า ขับเร็วๆดิ เฮ้ย ผู้หญิงที่ปั่นจักรยานนี่ เราต้องตามไม่ทันครับ ใช่ไหมเอาหายไปแล้วไม่ทัน จะไปสิ้นสุดที่ไหน แล้วเราต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ย โอ้โหมืดมากครับตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยนอกจาก ไฟจากจักรยานเราโอ้จะล่วงจะล่วงข้างทาง เหมือนเป็นทางลงนะครับ ลงไปเรื่อยๆเนี่ยอุโมงค์โอ้ย โอ้ยแม่งอยู่ข้างบนอุโมงค์ตัวเบ้อเร่อเลย อ้ย อุ่นใจขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่าเอ้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะผมหันไม่ได้ ผมหันไม่ได้ ผมต้องไปต่อ จักรยานป้ายจักรยานนะครับ คืออะไรอ่ะเฮ้ย มึงขับเร็วกูได้ไงวะ แล้วทำไมกลัวกูขับเอื่อยขนาดนี้เนี่ย ไม่มีอะไรนะครับข้างหลัง แต่เสียงเหมือนเสียงมันไล่หลังมาเสียงเคาะเหล็กโอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ยเหี้ย โอ้โห กูเกลียดผีแบบนี้ อือคานมาในอุโมงค์ครับ ปั่นเร็วกว่านี้ได้ไหมเพื่อนมันคานเร็วขึ้นมันคานเร็วขึ้น มันคานเร็วขึ้นแต่เราปั่นได้แค่นี้ เออ เฮ้ย จักรยานเต็มเลยต้องหลบจักรยานอีกใช่ไหม โอ้ยอย่าเบียดกูอย่าเบียดกู กูต้องหลบ มึงก็เรียบร้อยกูตายโอ้ยัง ยัง ยังโอ้ยเฮีย โอ้ย อย่าเบียดกู โอ้ยกูโดนแดกปะเนี่ยเอายัง กูยังรอดอีกเหรอเนี่ย เราต้องหลบวิญญาณพวกนี้ครับโอ้ย ชนรัวๆเลยว่ะ ผมชนรัวๆเลย ข้างหลังก็มีตัวบ้าไม่รู้ไล่ตามนะครับ ข้างหน้าก็เป็นผีจักรยาน โอ้ยโอ้ยทางออก ทางออก ทางออก เย่มันตามมาไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มืออะไรอ่ะ หืมดาขึ้นเรื่อยๆแล้วครับมีมือยื่นออกมาด้วย มองนี่ฮะ โอ้โหลุง ไอ้เชี่ยมึงยังตามกูมาถึงนี่อีกเหรอเนี่ย ลุงมึงก็สุดเกิน ต้องขับระวังครับ โดนมือก็ไม่ได้ช้าไปก็โดนลุงอีก ลุงแม่งขับจี้ตูดมาแล้ว จะไปสุดที่ไหน ทรมานกูเหลือเกิน มึงฆ่ากูแต่แรกก็จบแล้ว ยังไม่จบนะครับความทรมาน ของการกลับบ้านนี้ โอ้เสียงแบบ เอเลี่ยนมาก สายแล้ว สายไปไหนอ่ะ โอ้โหนี่เราแบบหลุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ อย่างกับ Silent Hill ฮะ โอ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ลอยลงมาอีก มันเกี่ยวอะไรกับเบอร์เกอร์ตรงไหนวะเนี่ยกูอยากรู้ และสี่ตัวนี่เป็นใครตามกูมาทำไม กูไม่เข้าใจ และลอยลอยตามด้วยนะข้างหลังมีอะไรปะเนี่ยไม่มีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวไปแล้ว แล้วเราลงไปไหนเนี่ยที่นี่มันที่ไหนกัน มิติอะไร เรายังมีชีวิตหรือไม่ ข้างหน้าอะไรอีกอ่ะ ประตูมิติ ทางหนี โอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยโดนตึง โดนโซ่มารัดมือไว้ครับ ผีผู้หญิงตัวนี้อีกแล้ว มันไม่ยอมให้เราหนีง่ายๆครับโอ้โห หักคอไม่พองอคออีก พอ enough เฮ้ย คือเราเหรอ เราโดนกินวิญญาณเหรอ Do not belong นะครับ เราต้องออก เมื่อกี้ไม่ใช่ที่ของเรานะครับ เฮ้ย ทำไมเรามาอยู่ในรถเก๋งอะ อ๋อเราชอบ ผมเข้าใจแล้ว คือ เราแม่งเป็นคนที่ขับรถเก๋งชน คนที่ขับจักรยานตายนี่เองครับ Have a nice meal ก็คือเมื่อกี้เป็นมุมมองของเด็กนะครับที่กลับบ้านปั่นจักรยานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตายไปแล้วนะครับ ที่เป็นพื้นถนนที่มีคราบเลือด แล้วก็มีจักรยานล้มอยู่นั่นโดนคนที่ขับรถเก๋งสวนทางมาชนนะครับ อืมผมเข้าใจแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเราเหมือนเรารู้สึกผิดบาปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เลยแบบเข้าไปนิมิต นิมิตเหมือนแบบในนรกอะไรอย่างเงี้ย มารับวิญญาณของเด็กคนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Burger and Fries ถ้าชอบก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lonely Dogg ของผมนะครับ และติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ Burger and Fries คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ